สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่กัลมาไลฟ์แล้วนะคะ วันนี้นะคะนะคะ ก็มาทบทวนอายุการเก็บน้ำนมก่อน เพราะว่ามีคนถามพี่กัลมาตลอดค่ะ ว่าเราจะเก็บน้ำนมแม่ได้นานแค่ไหนนะคะ แล้ว แล้ว แล้วแต่ละ เอ่อ อุณหภูมิที่แตกต่างกันค่ะ จะเก็บได้กี่ชั่วโมงค่ะ อ่า นะคะ เป็นคำถามที่พี่กัลเจอบ่อยเลย ก็คือว่านมแม่ค่ะ น้ำนมแม่วางไว้ที่อุณหภูมิห้อง เก็บไว้ได้นานแค่ไหนนะคะ น้ำนมแม่หากวางไว้อุณหภูมิห้องที่ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ หรือมากกว่า ยี่สิบห้า องศาค่ะ คำแนะนำคือให้ได้แค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ อ่า นมผงเหมือนกัน นมผงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเก็บไว้ในห้องแอร์ หรือว่าอุณหภูมิน้อยกว่า ยี่สิบห้า องศาค่ะ เก็บได้นาน สี่ ชั่วโมงค่ะ อ่า นะคะ อันนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยเลยเรื่องของนมแม่ กรณีนมแม่กินเหลือแล้วคะพี่กัลน้องกินเทใส่ขวดสี่ออน กินเหลือสองออนค่ะ เก็บไว้ได้นานไหมนะคะ ถ้ากรณีน้องกินเหลือค่ะ ให้นำเข้าไปเก็บในตู้เย็น และก็กินในมื้อต่อไปไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเวลาที่น้องกินนมแล้วเนี่ย เชื้อแบคทีเรียในปากน้องเนี่ยจะลงไปในน้ำนมในขวดนั้น นึกออกไหมคะ ซึ่งพอทิ้งไว้นานๆ เชื้อแบคทีเรียจะสะสม ก็อาจจะทำให้น้องกินแล้วมีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวบอกก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวทบทวนนมอายุนมแม่ไปสองแบบแล้วนะคะ วันนี้บอกเลยจะมาแจกกระเป๋าเก็บความเย็นบีคูนะคะ กระเป๋าเก็บความเย็นที่เก็บน้ำนมแม่รักษาอุณหภูมิน้ำนมแม่ได้ดีนะคะ ยาวนานถึง สิบแปด ชั่วโมง มีคนถามว่าแล้วกระเป๋าเก็บความเย็นเนี่ยต้องอุณหภูมิเท่าไหร่คะพี่กัล ต้องน้อยกว่า สิบห้า องศา คุณแม่ถึงจะนำนมแม่เนี่ยไปสต็อกได้นะคะ น้องสี่เดือนถ่ายวันละสองครั้งปกติไหม ปกติค่ะ ถ่ายที่ผิดปกติแล้วกันอ่ะ ถ่ายอุจจาระที่ผิดปกติที่เรากังวลกันมากก็คือเรื่องของท้องผูกกับท้องเสีย เดี๋ยวพี่กัลทวนให้นะคะ เอ่อ ท้องผูกกับท้องเสียอ่ะ ท้องผูกก็คือว่าจริงๆแล้ว เอ่อ กุมารแพทย์ทั้งหลายมักจะไม่อยากให้เราดูจำนวนวัน ไม่ใช่ว่าสองวันไม่ถ่ายท้องผูก สามวันไม่ถ่ายท้องผูก ไม่ใช่ ให้ดูลักษณะอึค่ะ ถ้าอึออกมาแข็งเป็นลูกกระสุนนั่นน่ะ แล้วก็น้องแบ่งลำบากนะคะ ร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จัดว่าเป็นท้องผูก หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของถ่ายออกมาแล้วมีเลือดสดปน เพราะว่าก้นเป็นแผล อ่า นะคะ อันนี้คือเรื่องปัญหาท้องผูกนะ แล้วก็ เอ่อ ท้องเสีย อ่ะ ท้องเสียก็คือว่าถ่ายเป็นน้ำไม่มีเนื้อปน มากกว่า สาม ครั้งในหนึ่งวัน อันนี้คือท้องเสีย ถ่ายกลิ่นเหม็นแบบหัวกุ้งเน่า หัวกุ้งเน่านึกออกเนาะ อันนี้คือท้องเสีย หรือนะคะ ถ่ายเป็นมูกปนเลือดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้คือท้องเสีย อ่ะ อันนี้คือถ่ายที่ปกติที่อยากให้คุณแม่กังวลกันนะคะ เพราะว่าถ้าไปนับจำนวนครั้งนับวันอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบบางทีมันจะเครียดเกินไปนะคะ สบายดีค่ะ คุณอิงเฮอร์เบิลนะคะ สวัสดีทั้งทาง YouTube แล้วก็เพจพี่กันนะคะ คลอดน้อง สองเดือนแล้วค่ะ แผลฝีเย็บบวมเหมือนเป็นหนองเกิดจากอะไร ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของ อืม ที่เคยเจอก็คือเหมือนเส้นเลือดฝอยบริเวณ บริเวณ เอ่อ ช่องคลอดเนี่ยมันจะมีฉีกขาดนะคะ จากการถูกกระแทกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีนูนขึ้นมาเหมือน เหมือนเป็นหนองอยู่ข้างใน อันนี้ก็คือยังไงก็ต้องไปตรวจนะคะ คุณแม่ สวัสดีคุณแม่พัชราพรค่ะ ลูกกินนมแม่แต่ออกนมบ่อยมากเลยค่ะ ถ้าออกนมบ่อยอย่าลืมดูนะว่ากินนมมากไปเปล่ากินนมที่มันไหลเร็วเกินไปไหมนะคะ อย่าลืมอุ้มเรอ อุ้มหัวสูงนะคะ นมแม่บางทีถ้านมแม่เยอะเนี่ยน้องจะได้นมส่วนหน้าเยอะ พอได้นมส่วนหน้าเยอะเนี่ยเขากินแล้วไม่ค่อยอิ่ม เขาก็ต้องกินเยอะมาก นมมันก็เลยออกบ่อยนะคะ สวัสดีคุณหนูซ่านะคะ น้องหกเดือนทานผลไม้ได้ไหมนะคะ น้องหกเดือนทานผลไม้ได้นะคะ โดยที่เราก็เริ่มจากผลไม้นิ่มๆเนาะ ก็อย่างเช่น อ่า มะ มะละกอ แก้วมังกรแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม น้องมีผื่นแดงเม็ดเล็กๆบริเวณหน้าท้อง เป็นเพราะอะไรคะ อันตรายไหม ขึ้นเฉพาะหน้าท้อง ตามแขนขาลำตัวไม่มี เอ่อ ยังไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะแม่ เพราะว่าขึ้นแค่จุดตรงหน้าท้อง ถ้าให้พี่กันลองวิเคราะห์ พี่กันคิดว่าอาจจะมาจากการที่ผ้าอ้อม หรือว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่เราใช้อ่ะ มันสัมผัสตรงบริเวณหน้าท้องอ่ะ ไม่แน่ใจว่ามันทำให้น้องแบบเกิดผื่นผดขึ้นหรือเปล่านะคะ หรือการขอบเอวกางเกงก็เป็นได้นะคะ สวัสดีคุณแม่สุภา สวัสดีคุณวัชระนะคะ โอ้ยมีคนชมขอบคุณนะคะ กระเป๋าสวยหรือพี่กันสวยคะ ขอบคุณนะ ไม่ว่าจะชมอะไรเราก็ขอบคุณไปก่อนนะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่อยู่กันมาค่ะ ขอบคุณทั้งทางเพจ แล้วก็ทาง YouTube พี่กันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ